สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาติดตามข่าวสารรอบรั้วอาเซียนไปกับอาเซียน 4.0 นะคะ เจอกันทุกวันจันทร์บ่าย 2 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงแบบนี้ค่ะ วันนี้พูดกันเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเรือสำราญ คือถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดหลายคนได้ยินก็อาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยดูเก๋จังเลย ดูเท่จังเลยอยากไปเที่ยวแบบนี้บ้าง แต่พอต้นปีมาเจอเรื่องของการติดเชื้อโควิด -19 บนเรือ โอ้โห หลายคนขยาดไปเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชม ณ วันนี้การท่องเที่ยวเรือสำราญเนี่ยกำลังจะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่มาในรูปแบบของ New Normal ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูในฝั่งของสิงคโปร์กันบ้าง เพราะว่าเห็นว่าผุดไอเดียใหม่ที่น่าสนใจทีเดียวกับการท่องเที่ยวที่มองว่าน่าจะช่วยกระตุ้นและฟื้นฟูการท่องเที่ยวได้ดี ไปติดตามกันค่ะ
สิงคโปร์ได้สร้างสรรค์การท่องเที่ยวรูปแบบต่างๆ เพื่อกระตุ้นธุรกิจให้เดินหน้าต่อ ล่าสุดเปิดเดินเรือสำราญ หลังจากหยุดเดินเรือไปตั้งแต่เดือนเมษายน 2563 เมื่อโควิด-19 ระบาดหนัก แต่การท่องเที่ยวเรือสำราญรูปแบบใหม่แบบ New Normal นี้ จะเป็นการท่องเที่ยวแบบไม่จอดแวะตามท่าเรือต่างๆ และไม่ลงจากเรือเด็ดขาด เพื่อป้องกันการรับเชื้อโควิด-19 จากพื้นที่จุดแวะ และไม่แพร่เชื้อให้ผู้อื่นในเวลาเดียวกัน แนวคิดนี้บริษัทเรือสำราญของสิงคโปร์กำหนดให้ปล่อยเรือออกจากท่าไหน ก็ให้ล่องกลับมาจอดท่าเดิม เป็นทางออกให้เรือสำราญทั่วโลก สามารถกลับมาเปิดท่องเที่ยวกันได้ เพียงแต่ครั้งนี้ให้ใช้ชีวิตอยู่แต่บนเรือ เป็นเสมือนการกักตัวไปในตัว โดยไม่รับเชื้อจากด้านนอก และไม่พบเจอคนนอกประเทศด้วย การท่องเที่ยวสิงคโปร์ประกาศแผนการท่องเที่ยวนี้ตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคม 2563 และจะเริ่มขายทัวร์ออกท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการในเดือนพฤศจิกายน เบื้องต้นขายทัวร์ให้เฉพาะคนสัญชาติสิงคโปร์เท่านั้น และลดค่าบริการลง 50% โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่คนละ 334 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,500 บาท การท่องเที่ยวสิงคโปร์ได้ประชาสัมพันธ์ให้บริษัทท่องเที่ยวเรือสำราญในสิงคโปร์ปฏิบัติตามกฎระเบียบใหม่อย่างเคร่งครัด คือไม่เข้าจอดท่าเรือใดๆทั้งสิ้น เพื่อหลีกเลี่ยงการรับและปล่อยเชื้อโควิด-19 และปฏิบัติตามความปลอดภัยบนเรืออย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะการเว้นระยะห่างและทำความสะอาด รวมทั้งการตรวจหาเชื้อสำหรับนักท่องเที่ยวและลูกเรือทุกคน คีธแทนผู้ว่าการการท่องเที่ยวสิงคโปร์เชื่อว่าการเปิดเดินเรือสำราญจะช่วยให้การท่องเที่ยวค่อยๆฟื้นตัว แต่ก็ต้องรักษาความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด บริษัท Genting Cruise Lines จะเป็นบริษัทแรกที่เข้าร่วมโครงการล่องเรือสำราญไม่จอดไม่ลงกระตุ้นท่องเที่ยวปลอดโควิด -19 โดยเรือลำแรกจะออกจากท่าคือเรือ Super Seacation จะท่องทะเลในเดือนพฤศจิกายน บริษัทที่ 2 ที่เริ่มเปิดขายทัวร์ก็คือ Royal Caribbean International ของสหรัฐอเมริกา Royal Caribbean จะเปิดขายทัวร์ Quantum of the Sea เรือสำราญลำใหญ่สุดของโลก โดยเริ่มเดินทางในสิงคโปร์ทริป 3 วัน 4 คืน ออกทะเลวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ก่อนหน้านี้เรือสำราญถูกกล่าวหาว่าเป็นแหล่งแพร่เชื้อโควิด -19 เพราะสภาพภายในเรือมีความหนาแน่น การล่องเรือหนึ่งลำมีนักท่องเที่ยวมากกว่า 2,000 คน เหมือนการติดเชื้อครั้งใหญ่ของเรือ Diamond Princess เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ ที่บรรทุกลูกเรือและนักท่องเที่ยวรวม 3,700 คน และต้องเข้าจอดกักตัวอยู่ที่ท่าเรือโยโกฮาม่าของญี่ปุ่น ครั้งนั้นมีผู้ติดเชื้อบนเรือจำนวนมาก และต่อมามีเรือสำราญในยุโรปหลายลำเจอกับสภาพเดียวกัน และหลายบริษัทถูกปฏิเสธให้จอดเทียบท่า เพราะมีผู้ป่วยอยู่ในเรือ ทางด้านแองจี้ สตีเฟน ผู้จัดการ Royal Caribbean ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกเปิดเผยว่า บริษัทต้องขอบคุณรัฐบาลสิงคโปร์ที่ยอมเปิดการท่องเที่ยวกับเรือ Royal Caribbean โดยบริษัทจะปฏิบัติตามระเบียบการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด การเปิดธุรกิจนี้จะช่วยให้ภาคบริการท่องเที่ยวฟื้นกลับมาได้ และสร้างความเชื่อมั่นให้ธุรกิจบริการของสิงคโปร์ด้วย
ฟังดูไอเดียแล้วน่าสนใจเหมือนกันนะคะ เพราะไม่มีการจอดต่างๆเนี่ยก็ไม่รับเชื้อจากภายนอกไม่แพร่เชื้อไปสู่พื้นที่อื่นๆกันด้วย ทีนี้ที่เราพูดถึงสิงคโปร์เนี่ยเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็น home port ที่สำคัญของบริษัทเรือสำราญขนาดใหญ่ หลากหลายประเทศทั่วโลกเลยและมีความเป็นสากล มูลค่าตลาดไม่น้อยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดถึงความยิ่งใหญ่นี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะยังคงอยู่กับอาเซียน 4.0 นะคะ ฝากช่องทางในการติดตามข่าวสารผ่านทาง TNN ด้วย นอกเหนือจากที่รับชมผ่านหน้าจอช่อง 16 นะคะ มีอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Line ค่ะ จะสแกน QR code หรือว่า Search ID Line ก็ได้ว่า @TNNONLINE เดี๋ยวเราฟีดข่าวสารให้กันตลอดทั้งวันทีนี้เบรก 2 นี้ก็ยังคงพูดถึงเรื่องของเทรนด์ใหม่กับการท่องเที่ยวเรือสำราญที่เราบอกว่าเป็น new normal เนี่ยไม่มีการจอดเทียบท่าแล้วนะคะ เบรก 2 นี้เดี๋ยวจะพาไปคุยกับบก.เหน่งว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง คุณสุกัญญาชัยภาสีค่ะ พี่เหน่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่จะถามพี่เหน่งนะ จะให้คุณผู้ชมดูแบบนี้ก่อนว่าไปดูการปรับตัวของบริษัทที่เป็นบริษัทด้านเรือสำราญแบบขนาดใหญ่ของโลกที่เขาชื่อว่าโพนันอเมริกา
ค่ะ ค่ะ
CEO ของเขาเนี่ยนะคะเขาพูดได้ฟังถึงเรื่องของเทรนด์หลังจากนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาเห็นตั้งแต่ก่อนหน้าเลยคือว่าการเที่ยวโดยเรือสำราญเนี่ยมันมีจุดอ่อนอยู่คือมันเป็นแหล่งเพาะเชื้อที่สำคัญเพราะว่าคนเนี่ยขึ้นไปรวมตัวกันบนเรือเนี่ยเยอะมากทีทีนึงเป็นหลายพันคน 2,000 3,000 คนพื้นที่ก็จำกัดพี่เน่ง
อืม ใช่
ดูภาพแล้วแออัดอีกทีนี้เวลามีการป่วยเนี่ยคุณผู้ชมอย่างเงี้ยค่ะที่เราขึ้นให้ดูเนี่ยการจะส่งแพทย์ไปถึงมันก็ใช้เวลาเพราะว่าอะไรเรือไปอยู่กลางสมุทร4คือมีความเสี่ยงในการรับเชื้อเวลาที่ไปจอดตามเมืองท่าต่างๆด้วยนะคะแต่ว่าณวันนี้เนี่ยพี่เน่งก็เห็นว่าโพนั้นอเมริกาเขาก็ปรับตัวเหมือนกันนะ
อืม ปรับตัวใช่แล้วใช่แล้ว
เขาทำอะไรบ้างคะ
ในช่วง6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอย่างแรกคือปรับขนาดเรือเพราะว่าเรือมหาสมุทรมันต้องใหญ่ใช่ไหม2-3
อืม
พันคนเขาก็ลดลงมาให้เป็นล่องแม่น้ำเรือมันก็ประมาณ500ถึงพันเพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติมันก็เข้าไม่ได้ก็เอาขายในประเทศก่อน
ค่ะ อ๋อ อืม
แล้วก็ล่องเข้าไปในแม่น้ำหรือทะเลสาบซึ่งจะทำให้คนอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้นคือมองเห็นฟาร์มมองเห็นชายฝั่งซึ่งก่อนนั้นมหาสมุทรมันมองไม่เห็นฝั่งหรอกมันก็สนุกสนานอยู่ในเรืออย่างเดียวแล้วค่อยลงไปเจอแต่ตอนนี้ไม่แล้วคนก็เปลี่ยนรสนิยมด้วยการท่องเที่ยวหลังจากที่มีโควิดเนี่ยเขาต้องการใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้นอยากดื่มด่ำคือเป็นแบบแนวใหม่
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ กับวิถีกับธรรมชาติอย่างนี้เนาะ
กับวิถีใหม่มีเวลามากขึ้นเพราะว่าไม่ได้ไปไหนแล้วมีเวลามากขึ้นนี่มันก็คือแนวโน้มซึ่งมีโอกาสที่จะกลับมาท่องเที่ยวได้ไม่ใช่ตายซะทีเดียวนะเรือสำราญมีโอกาสมากตอนนี้ใช่
อืม คือจริงๆจะว่าไปเนี่ยต่อให้ปรับมาเป็นไซส์เล็กลงแล้วคืออาจจะไม่ได้ล่องมหาสมุทรล่องแม่น้ำมันก็เป็น
ค่ะ
feeling ใหม่แล้วคือมันก็สร้างจุดขายได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช่แล้ว
แต่ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูเป็นธุรกิจท่องเที่ยวเรือสำราญที่สิงคโปร์ที่เราบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็น home port ของท่าเรือต่างๆนะคะของบริษัทเดินเรือสำราญขนาดใหญ่ทั่วโลกเลยเนี่ยมีบริษัทไหนบ้างที่เป็นรายใหญ่แล้วก็ใช้สิงคโปร์เป็น home port อย่างเช่น Genting Lines ค่ะหรือว่าในกลุ่มของ Celebrity กลุ่มของ Costa Asia เป็นต้น อันนี้คือรายชื่อของบริษัทเรือสำราญรายใหญ่ของโลกเลยเนาะซึ่งการเป็น home port เนี่ยมันก็ถือว่ามีความสำคัญเหมือนกันนะพี่เหน่ง มันเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆ แล้วมันกลายเป็นว่ามันหนุนอาเซียนด้วยอะ
ใช่ คือว่าจริงๆ แล้วปีนี้เนี่ยนะ ปี 2563 เนี่ย
ค่ะ
บริษัทเรือสำราญทั่วโลกเนี่ยจะตั้งเป้าที่จะมาสร้างตลาดขนาดใหญ่ในอาเซียนเขาบอกปีนี้เป็นปีทองของเราแต่แหมมันโชคร้ายนะก็ติดโควิดกันไปทำให้สิงคโปร์เนี่ยบอกไม่ได้แผนเขายังอยู่เขาต้องกลับมาฟื้นให้การเป็น
ค่ะ
home port ของเขาเนี่ยยังคงได้ยังคงเป็นอยู่ได้เพราะว่ามันสร้างเม็ดเงินมหาศาลที่เป็นเช่นนั้นนะเพราะว่าในอดีตเนี่ยพวกเรือระดับโลก
ค่ะ
World Cruise เนี่ยได้ใช้สิงคโปร์เป็น base อย่างที่เรารู้กันนะคะใครที่แบบเรือใหญ่จะมาจอดตรงนี้เพื่อรับนักท่องเที่ยววิ่งไปฝั่งตะวันออก
อืม ค่ะ
หรือนักท่องเที่ยวจากฝั่งตะวันออกเช่นจีนฮ่องกงอยากจะไปดูไบไปยุโรปก็มาต่อเรือที่นี่ใช่มันเลยเป็นจุดกลางและเรือขนาดเล็กในภูมิภาคเองอย่างเข้าใจกันดีว่าคนอาเซียนเนี่ยชอบเล่นแบบ
ก็มาที่นี่
การพนันนิดหน่อยนะมันก็จะมีอะไรคาสิโนบนเรือเพราะฉะนั้นเรือขนาดเล็กสัก1,000
อ่า ค่ะ
คน500 คนมันเยอะมากซึ่งก็ใช้สิงคโปร์เป็น port เหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วก็เรือสำราญระดับโลกที่ขายแพ็กเกจทัวร์
ค่ะ
ขายแหล่งท่องเที่ยวอาเซียนต้องแวะก่อนหน้านี้ไม่แวะอาจจะอ้อมไปทางออสเตรเลียแต่ตอนนี้ต้องแวะก็เพราะว่าสิงคโปร์เขาขายแพ็กเกจตรงนี้ไว้แล้วเขายังขายแพ็กเกจอีกอันหนึ่งก็คือว่า fly to cruise ก็คือบินมาแล้วค่อยมานั่งเรือเราสังเกตมาถ้าเราจะซื้อเรือสำราญมันจะบินไปลงที่ชางงีแล้วก็ค่อย
ค่ะ อ๋อแล้วก็ต่อเรือสำราญ
ขึ้นเรือสำราญใช่เพราะฉะนั้นเขาต้องการให้ตรงนี้แผนมันเดินหน้าต่อไปเขาเลยต้องทำอะไรสักอย่างก็คือการที่ไม่ลงไม่จอดไม่แวะเนี่ยเพราะว่าคนมันเที่ยวได้นะมันมองเห็นจากชายทะเลก็ยังดีนะอย่างที่น้องมุกบอกนะบินไม่ลงก็ยังใช่ใช่ใช่
อืม คือโหยหาแล้วแหละอะไรก็ได้แต่อย่างที่พี่เหน่งบอกเนี่ยก็เห็นว่ามูลค่าเนี่ยไม่น้อยเหมือนกันเพราะว่าถ้านับตัวที่เป็นรายได้จากการท่องเที่ยวเรือสำราญเนี่ยรายได้ประมาณหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
อืม ใช่
สิงคโปร์คุณผู้ชมเขายังเป็น home port ที่สำคัญให้กับควอนตัมเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดของโลกด้วยแล้วก็เป็นเรือของบริษัท Royal Caribbean ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยอย่างที่พี่เหน่งบอกคือเขาคาดการณ์ว่าธุรกิจเรือสำราญในอาเซียนเนี่ยน่าจะโตได้ถึง 6.4%
อืม
น่าจะมีนักท่องเที่ยว 4 ล้าน5แสนคน แต่ว่ามาเป็นปีนี้เนี่ยตัวเลขถูกปรับลดลง โดยเฉพาะในยุคหลังโควิดนะคะ บริษัทสำคัญสำคัญของโลกก็คือ 2 เจ้า มี Carnival Corp แล้วก็ Royal Caribbean Cruise เนอะเขาก็จะมีเรือที่อยู่ในบริษัทของเขาเยอะอยู่เหมือนกัน
อืมใช่แต่นี่อยากให้ดูข้อมูลนิดนึงเขาบอกเมื่อปีก่อนเนี่ยเขาได้ทำการสำรวจว่าเรือสำราญธุรกิจเรือสำราญเนี่ยมันใหญ่โตขนาดไหนเขาบอกถ้าเอาห้องโดยสารมารวมกันนะมีตั้ง
ค่ะ
460,000 ห้องนะคะแล้วก็เฉลี่ย1ลำมีห้องพักถึง
ค่ะ
1,000 ห้องและเรือครูซ1ลำเนี่ยตอนเรือครูซตอนนี้มีอยู่ทั่วโลกราว500 ลำซึ่งมันจอดอยู่นิ่งๆอยู่ตอนนี้มันต้องออกมาทำมาหากินแล้วก็มีรายได้จากธุรกิจท่องเที่ยวมหาสมุทรเนี่ย
อืม
1.2 ล้านล้านบาทดูสิตัวเลขมันยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นมันต้องกลับมามันตายไม่ได้แต่ว่าพี่ว่ามันฟื้นได้เร็วกว่าการท่องเที่ยวทางเครื่องบินนะ
ค่ะ อืม
ถ้าเราจัดการกับเรื่องความปลอดภัยในเรื่องสุขภาพดีๆ
จริงเรื่องนี้คือสำคัญแล้วก็ไม่ควรที่จะทิ้งหายไปไหนด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันซึ่งเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักเรื่องนี้เอาไว้ก่อนเนาะส่วนช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวพาไปดูเกาะติดการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในสหรัฐพี่เหน่งพาไปวิเคราะห์นะคะเป็นเรื่องของผลที่จะเกิดขึ้นว่าจะเป็นอย่างไรในฝั่งของอินโดนีเซียกันบ้างแต่ว่าช่วงนี้ขอบพระคุณบก.เหน่งค่ะ
ใช่ ถูกต้อง ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่อินโดนีเซียฉลาดมากก็พยายามดึงสหรัฐไว้เล่นเกมกับสหรัฐเพราะว่าความต้องการของอินโดนีเซียในตอนนี้ในการพัฒนาเศรษฐกิจก็คือดึงเงินลงทุนเข้ามา ลงทุนในโครงสร้างใหญ่ๆอย่างเช่นสร้างถนนหนทางท่าเรือต่างๆซึ่งไม่มีใครจะลงทุน
คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการนะคะ การเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในสหรัฐเนี่ยน่าคิดนะคะว่าจะส่งผลอย่างไรกับ 5 เสืออาเซียนโดยเฉพาะอินโดนีเซียบ้าง แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเดโมแครตหรือว่าริพับลิกันส่งผลดีกับอินโดนีเซียแน่นอนค่ะ แต่อีกแง่มุมหนึ่งน่าจับตาก็คือจีน เพราะว่าที่ผ่านมาจีนเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออินโดนีเซียตลอดนะคะน่าดูว่าอินโดนีเซียเขาจะรับมือกับเรื่องนี้อย่างไร แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าอินโดนีเซียนั้นฉลาดค่ะ มาติดตามเรื่องนี้จากรายงานนี้กันค่ะ
มูฮัมหมัด ลุตฟี เอกอัครราชทูตอินโดนีเซียประจำกรุงวอชิงตันดีซี ประกาศจุดยืนในการสร้างสัมพันธ์ของสองชาติเอาไว้อย่างชัดเจนว่า สหรัฐคือ New Old Best Friend มิตรเก่าที่แสนดีคนใหม่ หมายความคือสหรัฐอเมริกาและอินโดนีเซียต้องกลับมากระชับสัมพันธ์กันใหม่ให้เข้มข้นกว่าเดิม ในสมัยที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิมอย่างสิ้นเชิง ประธานาธิบดีโจโกวีแห่งอินโดนีเซียส่งทูตคนใหม่ไปประจำอเมริกา โดยเลือกจากคนที่มีความสามารถรอบตัว เพราะต้องทำงานหนัก คือเป็นหูเป็นตา เป็นผู้ต่อรอง และต้องทำให้อเมริกาเข้าใจอินโดนีเซีย ในยุคที่จีนและสหรัฐอเมริกาไม่ลงรอยกัน หลังเลือกตั้งผู้นำอเมริกาประธานาธิบดีโจโกวีต้องการผู้ที่สนับสนุนนโยบาย พลิกโฉมเศรษฐกิจ ตั้งเป้าหมายให้ชาติก้าวขึ้นเป็น top 5 ประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่1 ใน 5 ของโลก และจะทำให้ได้ก่อนปี 2036 เน้นการพัฒนา 4 ด้านใหญ่ คือโครงสร้างพื้นฐาน ขยายการค้า พัฒนาแรงงานฝีมือด้วยการพัฒนาการศึกษา และพัฒนาระบบประกันสุขภาพ แต่ความพยายามข้อสุดท้ายดูสวนทางกับสถานการณ์การระบาดของโควิด-19 อยู่ในเวลานี้ นักวิเคราะห์มองว่าอินโดนีเซียกำลังใช้นโยบายการทูตผลประโยชน์ คือใครตอบสนองและช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจได้ อินโดนีเซียจะสนใจเป็นพิเศษ ซึ่งดูเหมือนว่าจีนจะทำได้ดีแซงหน้าอเมริกา จีนให้ความช่วยเหลืออินโดนีเซียโดยขายวัคซีนให้ก่อน ให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน และให้ความช่วยเหลือทางด้านการแพทย์เพื่อรับมือกับโควิด -19 ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างอินโดนีเซียกับสหรัฐอเมริกาไม่ค่อยแจ่มใสนัก เพราะอเมริกาเข้ามาลงทุนในอินโดนีเซียไม่มาก มูลค่าการค้าระหว่างกันก็ไม่เติบโต แต่สหรัฐอเมริกายังเป็นที่หมายปองของอินโดนีเซีย เพราะอินโดนีเซียต้องการเงินลงทุนและขยายการค้ากับต่างประเทศ เพื่อนำเอาสินค้าอินโดนีเซียออกไปสู่ตลาดโลก และอินโดนีเซียตั้งเป้าไกลต้องการรุกตลาดสหรัฐอเมริกาด้วย นักวิเคราะห์ยังมองอีกว่าไม่ว่าใครจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของอเมริกา ทั้งริพับลิกันและเดโมแครตต่างก็ใช้แนวทางต่อต้านจีน และทำสงครามการค้าต่อกัน ซึ่งไม่เป็นผลดีต่ออินโดนีเซีย การค้าการลงทุนจากสหรัฐจะชะงักงันเหมือนเดิม นอกจากนั้น นโยบายอเมริกามาก่อนของประธานาธิบดีทรัมป์ได้สั่งให้ตรวจสอบข้อมูลการค้าการลงทุนกับประเทศที่ได้ดุลการค้ากับสหรัฐอย่างใกล้ชิด ซึ่งอินโดนีเซียอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย ซึ่งอาจจะกระเทือนถึงการต่อสิทธิพิเศษทางภาษีหรือ GSP สหรัฐอาจจะเอาอกเอาใจอินโดนีเซียมากเป็นพิเศษหลังการเลือกตั้งได้ผู้นำใหม่ เพราะอินโดนีเซียคือมิตรแท้ของสหรัฐเช่นกัน และสนับสนุนยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของอเมริกา หวังจะให้เป็นผู้สนับสนุนอเมริกาในฝั่งอาเซียน และต้านพลังจากจีนในภูมิภาคนี้
ฉะนั้นอินโดนีเซียเนี่ยสาเหตุเนี่ยมี 2-3 สาเหตุ 1 เป็นประเทศ มุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้ ประเด็นที่ 2 ใหญ่เป็นประเทศที่ 4 ที่มีพลเมืองมากนะครับ 273 ล้านคนนะครับ แล้วก็เป็นประเทศที่เขาเรียกว่า moderate อิสลาม เป็นอิสลาม สายกลางนะครับ ซึ่งสำคัญมากในเวทีโลกในสมัยนี้ ซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยพยายามจีบ อินโดนีเซียเนี่ยให้ไปมีบทบาทในเวทีโลกในโลกอิสลาม แทนตุรกี เพราะตุรกีช่วงหลังเนี่ย ซึ่งเคยสนิทสนมกับอเมริกานะครับ ตุรกีตอนนี้เนี่ยแสดงความลัทธิความเป็นเจ้ามากขึ้น แต่อินโดนีเซียฉลาดมากก็พยายามดึงสหรัฐไว้เล่นเกมกับสหรัฐ เพราะว่าความต้องการของอินโดนีเซียในตอนนี้ในการพัฒนาเศรษฐกิจก็คือดึงเงินลงทุนเข้ามา ลงทุนในโครงสร้างใหญ่ๆ อย่างเช่นสร้างถนนหนทางท่าเรือต่างๆ ซึ่งไม่มีใครจะลงทุน ตอนนี้ได้ข่าวว่าญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะลงทุน เข้าไปแทนที่แต่สหรัฐเนี่ยไม่มีเงินทางด้านนี้ นะส่วนที่เหลือนั้นก็มีนโยบายที่ค่อนข้างก็จะเป็นมิตรนะครับ
ปัจจุบัน อินโดนีเซียมีความจำเป็นเร่งด่วนในการแก้ปัญหาโควิด -19 ในประเทศ ดูเหมือนจะสำคัญกว่าปัญหาความมั่นคงของภูมิภาค ที่อินโดนีเซียเคยคิดว่าจะต้องร่วมมือกับชาติใดชาติหนึ่ง สร้างสมดุลให้กับภูมิภาคอาเซียน แต่มาวันนี้ผู้นำอินโดนีเซียตระหนักดีว่าโรคระบาดร้ายแรงกำลังทำร้ายประชาชนและเศรษฐกิจของชาติ ในห้วงเวลานี้ใครเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องนี้ได้ก่อน ย่อมได้เปรียบและมีโอกาสสร้างความสัมพันธ์อันแข็งแกร่งกับอินโดนีเซียได้ต่อไป
จริงๆ จะว่าไปแล้วใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในสหรัฐค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งประเทศที่เรายังไม่ได้พูดถึงก็คือสิงคโปร์นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีรายงานพิเศษมาให้ติดตามกันอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชม สามารถติดตามข่าวสารรอบรั้วอาเซียนกับอาเซียน 4.0 ได้ใหม่ทุกวันจันทร์บ่าย 2 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงแบบนี้นะคะ วันนี้ดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ